ก็เรียกได้ว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเปิดฉากในการซื้อตัวผู้เล่นได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินครับหลังจากที่คว้าตัวนักเตะอย่างโจชัวเซิร์กซีนะครับมาร่วมทีมจากโบโลญญาได้เป็นคนแรกครับจากนั้นครับดิวต่อมาดิวที่สองก็เป็นเลนี่โยโรกระชากตัวมาจากลิวได้สำเร็จครับก็ถือว่ามีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับทางมาดริดด้วยนะครับสำหรับตัวนักเตะแต่สุดท้ายนะครับทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามารถเจรจากับนักเตะได้ลงตัวแล้วก็ไปกระชากตัวมาร่วมทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้สำเร็จครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่คว้าตัวเลนี่โยโรก็มีข่าวครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังจะได้ตัวนักเตะอย่างโมเนลอูกาเต้มิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยมาร่วมทีมด้วยนะครับหลังจากที่มีการเจรจาสัญญาส่วนตัวกับนักเตะนี้เป็นที่เรียบร้อยก็เหลือเพียงแค่ขั้นตอนในการเจรจาราคาค่าเหนื่อยค่าตัวกันนะครับกับทางฝั่งของเปแอสเช ส่วนล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ว้าวเหมือนกันครับเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีข่าวกับนักเตะอย่างชาบี้ซีมอนนะครับนักเตะคนนี้นะครับวัยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีครับแล้วก็ผลงานนะครับในการลงเล่นยูโรครั้งที่ผ่านมาถือว่าแจ้งเกิดได้เต็มๆเลยเหมือนกันครับหลังจากที่ลงเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปหกนัดยิงไปหนึ่งประตูแล้วก็ทำสามแอสซิสต์ช่วยพาเนเธอร์แลนด์ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบเซมิไฟแนลได้สำเร็จครับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเป็นหนึ่งในนักเตะของเนเธอร์แลนด์ที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุดแล้วในยูโรครั้งนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับชาบี้ซีมอนครับเขาเล่นในสัญญายืมตัวกับแอร์เบไลซิกแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวครับลงเล่นทุกรายการให้กับแอร์เบไลซิกเมื่อฤดูกาลก่อนสี่สิบสามนัดยิงไปสิบประตูแล้วก็ทำอีกสิบห้าแอสซิสต์ด้วยกันนะครับผลงานยอดเยี่ยมสุดๆครับ แล้วก็ล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสื่ออย่างเลกิปในฝรั่งเศสก็มีการรายงานข่าวครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ร่วมวงนะครับพร้อมล่าตัวชาบี้ซีมอนมาร่วมทีมร่วมกับสโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แอร์เบไลซิกครับ ย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้ทางชาบี้ซีมอนนะครับก็เคยร่วมงานกับรุดฟานนิสรอยมาแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ในขณะนั้นครับรุดฟานนิสรอยเป็นกุนซือของทาง พี เอส วี ไฮโอเฟนและก็ทางชาบี้ซีมอนครับโดนปล่อยตัวจากเปเชมาร่วมงานกับ พี เอส วี ไฮโอเฟนด้วยสัญญายืมตัวแล้วก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับในฤดูกาลนั้นที่ร่วมงานกับรุดฟานนิสรอยและนอกจากนี้ครับเลกิปก็มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมครับบอกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับก็พร้อมที่จะดึงตัวชาบี้ซีมอนมาร่วมทีมครับแต่โดนปฏิเสธโดยทางเปเชโดยแมนยูนะครับในเวลานั้นยื่นเงินให้กับทางเปเชห้าสิบล้านยูโรด้วยกันซึ่งก็โดนปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลกิปก็บอกแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ก็อยากจะได้ตัวชาบี้ซีมอนไปร่วมทีมครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทั้งแอร์เบไลซิกแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในยูโรครั้งที่ผ่านมาครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางเลกิปก็บอกว่าดีลนี้ก็ถือเป็นดีลที่ไม่ง่ายนะครับเนื่องจากว่าสโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกเองก็ต้องการตัวอยากได้ชาบี้ซีมอนไปร่วมทีมครับบาเยิร์นนี่ก็แสดงทีท่าจริงจังแล้วก็พร้อมล่าตัวอย่างเต็มที่เลยครับ เช่นเดียวกันนะครับสโมสรอย่าง อาร์ บี ไลซิกก็อยากได้ตัวนักเตะคนนี้ไปร่วมทีมแบบถาวรหลังจากที่เขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าดีลนี้มันจะจบลงอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยการทำงานของทีมงานซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าทำงานกันได้อย่างรวดเร็วครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวโจโชเซิร์กซีมาจากโบโลญญาได้ตัวเลนี่โยโรมาจากลิวนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับอะไรก็ถือว่ายังเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีของชาบี้ซีมอนถึงแม้ว่าจะต้องไปแย่งตัวกับทางบาเยิร์นและก็ อาร์ บี ไลซิกเองก็ตามนะครับก็เชื่อว่ามีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับดีลนี้นะครับสำหรับทางชาบี้ซีมอนนะครับเป็นนักเตะที่ถือว่าเป็นเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับก็ถือเป็นสเปคที่เอริกเทนฮากก็ต้องการตัวอยู่แล้วนะครับและถ้าได้มานะครับความหลากหลายความจี๊ดจ๊าดในเกมรุกก็จะมากขึ้นด้วยนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าดีลนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่านาทีนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเป็นข่าวกับนักเตะคนไหนด้วยทีมงานหลังบ้านชุดนี้นะครับแมนยูสามารถลุ้นได้ทุกดีลนะครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับทางชาบี้ซีมอนนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ